สลิม ร้านอะไรเอ่ย
สลิมร้านคุณอ้นค่ะ
ร้านคุณอ้นนะคะ
ใส่น้ำไปเลยไหมคะ
ใส่แต่ไม่ต้องหวานมากเนาะ
ได้
ถ้าถักทั้งนั้นเลย อันนี้อันนี้อะไรคือลอนตาลใส่ใส่อัญชัน
อันนี้ลูกตาลค่ะ
อ๋อลูกตาล
เป็นลูกตาลลอยแก้วแต่ว่าเราเอาไป เชื่อมกับอัญชัน
อืม สุสลิมสีสวยมากเลยดู <laughs> ก็เลย บอกกับแม่ว่าขายทั้งสองสาขาไหม แกว่าขาย
อ๋อ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็หยุดค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้หยุดอีก
ใช่ร้านร้านใหญ่ร้านตรงนี้หยุดไง ก็เลยต้องปิดด้วย
อ๋อ
แต่ว่าร้านใหญ่ขายปกติเลยค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้ขายดีไหม
ที่ร้านใหญ่เหรอคะ
ไม่ไม่ร้านใหญ่รู้อยู่แล้วว่าขายดี
ตรงนี้ขายได้เรื่อยๆ
<laughs> เนอะ
ใช่
แกบอกแล้วพี่พอดีร้านหนูปิดอะไม่ไม่ได้รับ ไม่ได้รับโทรศัพท์แกบอกงั้น
อ๋อ
ถ้าร้านปิด
ค่ะ
อืม อันนี้เป็นน้ำมันเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำเชื่อมค่ะ
อ๋อ น้ำเชื่อม
เชื่อมที่เราเอามาเชื่อมกับมะพร้าวกะทิ
อืม ทำซะสวยเชียว น่ากินจัง อันนั้นมะพร้าวกะทิ อืม
เอาน้ำแข็งด้วยใช่ไหม
น้ำแข็งไม่ต้องก็ได้ของพี่เพิ่มเป็นทับทิมกรอบอีกที่หนึ่ง
ได้ค่ะ ใส่มะพร้าวกะทิด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วรู้ใจ